สวัสดีจ้า ช่องสาวเหลือน้อยคนบ้านๆจ้ะ มื้อนี้ก็พาลูกๆ ออกมาเอาบรรยากาศ เขากำลังออก ออกฮวง ยามมื้อเช้าจ้ะ ข้าวปีนี้ก็มีแต่ผู้งามๆ บรรยากาศ ยามมื้อเช้าตะเว็นขึ้นแล้ว แบ็กกี้ หนูอย่าวิ่งเร็วสิลูก มาเร็ว มาเร็ว อีกตัวหนึ่งพูนอยู่ไกลๆพุ่น <laughs> อันนี้หมาตัวใหม่เด้อจ้ะ เขาจะเอามาปล่อยถิ่มไว้ อยู่หน้าบ้าน มันเซางาม เซาเป็นตาฮักแล้วเพิ่นก็ เอามาปล่อย เอามาถิ่มไว้ให้คนอื่นเลี้ยง มันมีความรับผิดชอบ ยามมันงามก็ห้อยหอมมันจนว่า กำลังสิเป็นขี้เหื้อนจ้ะ สิไปหาอัน ซื้อยา มาใส่ให้เพิ่นอยู่ แบ็กกี้หนูอย่ากัดน้องนะลูก ให้น้องอยู่ด้วย ไม่เอา ให้น้องอยู่ด้วยนะลูก ไม่เอาหนูลูก ไม่เอานะบราวนี่ อืม พี่เขาไม่กัดหนูหรอก เขาเป็นคนดีอยู่ เขาเป็นหมาที่แสนดี อีกสามตัวสี่ตัวอยู่บ้านหลังนอกจ้ะ เอาไว้เฝ้าบ้านหลังนอกพุ่น เออ จั่งใดจั่งเอามาถิ่มเพิ่น แต่นาย ไปลูกไป มาเร็ว กลับบ้านเรา แบ็กกี้ อึหรือยัง หืม หนูอึหรือยัง ปีนี้น้ำ น้ำล้น ห้วยล้น ตลิ่งหลายรอบอยู่จ้ะ อืม เอาเพิ่นออกมาหัดย่าง ให้คุ้นเคยกัน เพิ่นนั่นจะได้บ่กัด เพราะเพิ่นนั่นนี่อยู่นำ แบ็กกี้นี่สิอยู่นำพ่อนำแม่ตลอดจ้ะ เขาสิออกหวงพ่อแม่แหน่จักหน่อย อืม ดูล่ะ ตะลิตน อืม ข้าว ข้าวปีนี้มีแต่ผู้งาม ไคอยู่จ้ะ อั่น ปีนี้ อั่น บ่เว้าดอกว่าทันได้เบิดหน้าฝน <laughs> ปีนี้บ่ทันได้ท่วมนำหมู่ <coughs> มีตั้งแต่ปิ่มตลิ่งซื่อซื่อ <coughs> อืม มื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะ สิได้ไปช่วยงานนั่น ดำเพิ่นอยู่จ้ะ มื้อวานนี้ก็ทอดบุญกฐินก็บ่ได้ อั่น ถ่ายลงให้เบิ่งจ้ะ ยากหลายเทิงเฮ็ดโรงทาน เทิงแห่นำเพิ่นจ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะ สาวเหลือน้อยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้สาวเหลือน้อยคือเก่าแหน่เด้อจ้ะ สาวเหลือน้อยบ่ยากว่างเข้าไปก็สิเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้หมู่ให้พวกคือเก่าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า บราวนี่หนูอย่าลงไปนะลูก บราวนี่ มันจะตกน้ำลูก บราวนี่ขึ้นมาลูก บราวนี่ขึ้นมาเร็วๆ เออ มันมีงูนะลูก